สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงเมื่อไม่มีคุณเขาจะรู้สึกอย่างไรอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เป็นการอ่านตามแบบภาพรวมนะคะ ชาวธาตุลม ราศีตุลราศีมิถุนและราศีกุมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ วันที่นะคะหรือว่าเดือนราศีอะไรแบบนี้ธาตุนะคะ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดบอกนะคะ ใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวขอคนที่พร้อมโอนนะคะการจัดเลขมงคลคือเสริมนะคะเสริม เสริมสิ่งที่เราขาดโชคลาภนะคะ ความรักนะการที่เราจะพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆอะค่ะในชีวิตนะชาวธาตุลมเรามาดูกันเลยพลังงานนะคะ เมื่อไม่มีคุณเขารู้สึกแบบไหน Page of Swords Ace of Wands เมื่อไม่มีคุณเขาจะรู้สึกแบบไหน Knight of Wands Knight of Pentacles และ Knight of Swords โอ้โห มีแต่ไพ่ดาบ เดี๋ยวนะคะ ไม้ ดาบ พลังงานธาตุไฟเยอะ พลังงานธาตุพลังงานธาตุลมเยอะ แล้วก็ ความมั่นคงไม่มี การก้าวไปข้างหน้า อ่ะ โอเค ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมเมื่อไม่มีคุณเขาจะรู้สึกอย่างไร ในสถานการณ์ที่ตอนมีคุณอยู่นะคะ เขาเรียกว่า ชาวธาตุลมเนี่ยนะคะ คุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ อาจจะบอกอาจจะสอนนะให้เขาอะต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีหรือประสบความสำเร็จนะคะมีความชัดเจนในตัวเองมุ่งมั่นประสบความสำเร็จวางแผนเรื่องการงานการเงินนะคะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่นะเพิ่มศักยภาพในตัวตนของเขาเนี่ยนะดวงคุณนะจะช่วยเสริมหรือสนับสนุนให้เขาเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นเมื่อไม่มีคุณเขากำลังรู้สึกว่าเขาขาดนะคะเขาขาดแรงใจแรงบันดาลใจเห็นไหมคะพลังงาน The Death เนี่ยนะคะ ไม่มีใครเขารู้เขารู้สึกว่านะเขาอะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตนเองเหมือนเป็นคนที่ดื้อดึงเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง นะอาจจะแบบไม่ได้ไปถึง ฝั่งฝันที่ประสบความสำเร็จนะคุณเป็นคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ความรักความโรแมนติกในหัวใจการดูแลเอาใจใส่นะคะช่วยเคลียร์ชาวธาตุลม หมอเห็นหมอแจนเห็นสถานการณ์ไพ่เหมือนว่าคุยเออไม่ใช่คุณคอยเคลียร์เออนะ ตัวชาวธาตุลมคุณนะคะคอยเคลียร์ปัญหาพลังงานให้เขา คอยจัดการอะอะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเขาอะ ไม่ว่าคุณจะให้คำปรึกษาสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นนะ ถ้าเกิดคนเนี้ยที่คุณเจอเป็นคนที่เป็นม่ายหรือเขามีปัญหาชีวิตไม่ว่าความรู้สึกงานเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณคอยจัดการหรือเคลียร์ เคลียร์อุปสรรคและปัญหานะอาจจะรวมหมายถึงทั้งการเงินด้วยก็ได้เช่นกัน คอยเคลียร์นะคะคอยเคลียร์สถานการณ์ ให้มันจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างไป เช่นเขามาปรึกษาคุณว่างานนี้จะทำอย่างนี้ดีไหมคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ให้คำปรึกษาให้คำตัดสินใจ โดยเฉพาะอิทธิพลนะคะอันนี้เรื่องงานและเรื่องเงิน ถ้าชาวธาตุลมบางคนนะคะบางคนบางพลังงานนะคะบางกรณีนะคะ ตัวคุณอะไปเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยแล้วลูกเขามีปัญหานู่นนี่นั่นหรือเงินหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องเข้าไปจัดการปัญหา เหมือนว่า เขามีคุณอยู่อ่ะเป็นคนเป็นคนที่คอยเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเลยในชีวิต ถ้าไม่มีคุณปุ๊บนะคะเห็นไหมคะ เขาก็ไม่สามารถจัดการปัญหาชีวิตได้บางคนคุณสังเกตดีๆนะคะชาวธาตุลมเวลาตัวคุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณโคตรมีความสุข happy เลยพอพอเข้าไปคุยกับใครหรือคบกับเขาปุ๊บนะเขาจะเอาปัญหาของตัวเขามาสุ่มที่คุณแล้วคุณก็จะต้องไปเคลียร์ปัญหาให้เขา นะไม่ว่า อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะคุณต้องคอยไปเคลียร์ปัญหาไปสะสางปัญหาให้เขา เหมือนว่าไม่มีคุณในชีวิต นะปัญหาเขาก็ไม่สามารถจัดการได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะบอกเลย เรายิ่งเหมือนเอาเขาอะมาเป็นความรักของเราหรอมาเป็นความสุขของเราหรือเปล่าหรือเขาเอาภาระของเขาอะมาใส่ให้เรา และเขาก็เลยอยากมีเราในในความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวขออภัยหมอขอจัดเลเยอท์หน่อยมัวแต่พูด <laughs> มัวแต่แปลไพ่นะคะไม่ได้ดูกล้องเลยอะเดี๋ยวหมอแจนเอเอกเทเล่เลยนะ มันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่จะไปต่อในอนาคตนะวางแผนเรื่องการเงินการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคุณนะคะคอยจะบอกว่าชาวธาตุลมคุณคอยเป็น backup เขาอะเขาคิดแบบนี้ ถ้าไม่มีคุณเห็นไหมคะมันก็ไม่มี backup อะชีวิตเขาก็วุ่นวายเห็นไหมคะเก้าไม้ จะตัดสินใจอะไรจะไปทางไหนดีซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่ได้ เอ่อไม่มีเขาเรียกอะไรอะไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีแผนการ ง่ายๆคุณเหมือนเป็นเข็มทิศชีวิตให้เขาอะนะเป็นคนขับเรือพาเขาล่องไป นะเป็น จี พี เอส ให้เลยนะคะเป็นคนขับรถให้เขานั่งด้วย <laughs> เติมน้ำมันรถด้วยซื้อข้าวให้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นทุกอย่างเลยนะคะรู้สึกว่าเมื่อไม่มีคุณชีวิตเขารู้สึกจะสับสนอะนะคะเนี่ยเห็นไหมคะไปทางไหนดีสับสนวุ่นวาย เรื่องการเงินก็นะคะมองดูมองดูอยู่ว่ายังไงดี เขารู้สึกอย่างไรถึงคุณเนี่ยเห็นไหม The Star มา คุณเป็นคนที่ไปคอยเยียวยาโอบอุ้มเขาแหละนะแสดงว่าคุณต้องไปเจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายแน่ๆชัดๆและคุณนะก็จิตใจดีนะนำแสงสว่างมาสู่ใจกลางเขาเลยนะ บางคนนะไปเจอคนที่แบบ เขาอกหักผิดหวังเสียใจโดนทอดทิ้งแล้วคุณนะก็ไปเยียวยา healing เขาเมื่อเราเยียวยา healing เขาแล้วเป็นยังไงคะ เขาทิ่มเขาทิ่มดาบใส่เราไง นะคะเนี่ยเห็นไหม The Star ไม่พอยังเป็น The Magician เข้าไปอีกนะคะ Magician อะไรล่ะคนผู้วิเศษไงสามารถดลบันดาลให้ทุกอย่างในความสับสนลังเลของเขาอะเห็นไหมก็ให้เขามีเป้าหมายที่แท้จริง เงินทองที่ไม่มีใช้ที่อัตคัดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ความสับสนหรือความอึดอัดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะคล่องไงเมื่อมีคุณ เนี่ยคุณช่วยเขาทุกอย่างเลย ทั้งสติปัญญาทั้งเคลียร์งานจัดการอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นคนที่คอยผลักดันสนับสนุนให้เขาเจิดจรัสขึ้นก็ได้ นะคะผู้หญิงหรือผู้ชายดวงชาวธาตุลมอ่ะคุณไปเจอคนสถานการณ์แบบนั้น และบางสถานการณ์นะเขาอ่ะก็ทำไม่ดีกับคุณทำไมฉันจะต้องไปทำดีกับเขาล่ะหมอแจน Judgment นี่ไงการกระทำของคุณเองการกระทำของเขาและการกระทำของคุณแสดงว่ามันไม่บังเอิญหรอกที่คุณได้เจอคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เจอคุณผ่านงาน จริงๆ เจอคุณผ่านงานบางคนผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงนะคะ Judgment เนี่ยมันเป็นวิบากที่เราจะต้องชดใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย Temperance The Empress ดูดีขั้นสุด นะคะช่วยเหลือขั้นสุด บางทีชาวธาตุลมกำลังรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีคนคนนี้ชีวิตเราอะก็โคตรดี happy มีความสุขเลย นะคะทำไมฉันจะต้องไปดูแลเขาทำไมฉันจะต้องไปเป็นห่วงบางคนนะหมอไม่อยากพูดว่าผู้หญิงบางคนที่อายุมากกว่าเรารู้นะผู้ชายคนนั้นอายุน้อยหรือมาเกี่ยวข้องกับเราผ่านงานอย่างเงี้ยนะคะแต่อาจจะมี energy ที่น้อยอ่ะก็รู้ว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นหรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็ยังจะหวังดีหรือไปช่วยในทำนองพี่สาวอะไรแบบเนี้ย ขออนุญาตพูดว่ามันมีส่วนน้อยนะอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนคือแบบยอมทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้ นะคะจริง เนี่ย Judgment เห็นไหมคะ Empress เนี่ย Temperance เนี่ย เป็นแค่แบบพี่สาวหรือเป็นได้แค่แบบคนที่โคงานกันเท่านั้นแต่คุณอะรักเขาอยากดูแลเขาแต่เรารู้ว่าเป็นไปไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นวิบากที่เราอาจจะต้องแบบต้องรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ นะสองถ้วยการให้และได้รับนะคะต้องเท่าเทียมกันถ้าเป็นความรักนะคะโปรดจงฟังอีกครั้งนะคะ The Chariot นะคะไม่ต้องเหนื่อยและไม่ต้องพยายาม นะคะ การที่จะไปข้างหน้านะคะ Ace of Pentacles โอกาสใหม่ครั้งใหม่มาแล้วถ้าความรักข้างหน้าหรือความรักอันเนี้ยมันไม่ดีเราเจอคนที่อายุน้อยกว่าและเราจะต้องคอยผลักดันเขาสนับสนุนเขาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้เป็นความสุขของเราหรอกแต่เมื่อเขาไม่มีเราเป็นไงคะ ชีวิตเราอ่ะอยู่ได้เรามีความสุขเราดีขึ้นแต่ถ้าคุณอยากได้ความรักหรือเนื้อคู่หรือคนที่จะเคียงข้างไปกับคุณโอกาสครั้งใหม่มาคุณต้องเปิดโอกาสให้ตนเองได้พบเจอกับความรักนะคุณต้องการความรักแต่เรา เราไปเจอใครแบบ สถานการณ์เหมือนคุณกำลังเลี้ยงต้อยเด็กอยู่อย่างเงี้ยหรือคนนั้นอาจจะอาจจะอายุเยอะก็ได้แต่ทำตัวเป็นเด็กหรือไม่มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำอย่างเงี้ยเมื่อขาดคุณเขาก็เขาก็ปัดป่ายไงคะ ไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกว่า ไม่ต้องดีใจนะคะเวลาที่เขาไม่มีเราแล้วอ่ะเขาพยายามจะติดต่อสื่อสารมาหรือจะส่งข้อความหรือทักทายหรืองอนง้อหรืออะไรเงี้ยก็เพราะเราเป็นแบบนี้ไงคะเมื่อไม่มีเราชีวิตเขาไม่ดีแต่เวลาเรามีเขาอ่ะเราเหมือนมีภาระอันนี้คิดดีๆเพราะความรักเนี่ยไพ่แนะนำของคุณคืออะไรคะ Two of Cups คือการให้และได้รับที่เสมอกันเขาและเราต้องเท่าเทียมกันและเหมือนกัน นะคะ จะไม่ทำให้เราต้องรู้สึกเหมือนอดทนนะคะ Chariot ใบนี้คือคุณต้องอดทนน่ะอดทนมากๆกับความสัมพันธ์น่ะ อยากได้อะไรแต่เขาไม่เคยทำให้แต่เราต้องอดทนทำให้เขา นะ คุณน่ะจะเจอโอกาสใหม่นะคะเห็นไหมคะเนี่ยโอกาสใหม่คุณต้องการความรักนะคะโอกาสใหม่นั้นมาแล้ว จริงๆ Chariot ก็คือมันเป็นไพ่ของการที่จะ move on หรือเคลื่อนไปข้างหน้า ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าความรักครั้งนี้นะคะธาตุลมว่าถ้าคนคนนี้ถ้าไม่ดี นะหรือเรารู้สึกเหนื่อย แบบเราให้ไปอย่างเดียวอ่ะเขาไม่ได้ให้อะไรเรากลับมานะคะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเองไหมเพราะความรักข้างหน้านะโอกาสมาแล้ว นะเพราะคุณน่ะดีพร้อมที่จะได้รับความรักที่ดีๆ สมมติคุณให้สิบบาทเขาก็ต้องให้คุณมาสิบบาทหรือคุณรักเขาเขาก็ต้องรักคุณถูกไหมคะ หรือวันนี้คุณไปหาเขาพรุ่งนี้เขาก็ต้องมาหาคุณอะไรแบบนี้มันจะเป็นสไตล์แบบนี้การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันในมุมมองความรักแสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่ให้เขาเยอะ เพราะไม่งั้นไพ่สองถ้วยจะไม่ขึ้นเพราะไพ่สองถ้วยคือการที่ฮะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันเท่าเทียมเห็นไหมคะความรักอ่ะ ครึ่งทางคนละครึ่งทางนะคะและเราอ่ะจะได้ความรัก เนี่ยโอกาสมาแล้วนะคะ ให้เราดูว่าตัวเราไม่ได้อยากมีความรักเล่นๆนะเราอยากมีความรักที่อยู่กันเป็นความรักจริงๆอยู่กันเป็นแบบไปยันแก่เฒ่า ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในอนาคตจะดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าเรามีความรักปุ๊บเราต้องไปแบกภาระหรือโลกของเขาเนี่ยเอามาแบกใส่บ่าของเราให้เราหนักอึ้งแล้วก็จะพาเขาเคลื่อนไปแล้วเขาก็เดินตามเราไปเราแบกสมบัติหรือแบกภาระอะไรเนี่ยบนบ่าเราเนี่ย แบกไปแล้วเราก็จูงมือเขาไปด้วยแล้วก็เดินพาเขาไปนะคะในอดีตเป็นแบบนั้น แต่เมื่อเขาไม่มีเราก็เขาก็ไม่มีคนแบกภาระไงนึกออกปะ ต้องถามว่าเวลาที่เขาจะทักกลับมาหาเราหรือเขาจะคุยกับเราเนี่ย เขารักเราหรือเขารักตัวเขาเองให้ชาวธาตุลมอะคิดดีๆถ้าคุณเจอพลังงานแบบนี้อยากที่หมออ่านในไพ่ไปนะคะให้คุณนึกพิจารณาดีๆว่า คนแบกภาระ ขึ้นบนภูเขาอะไม่มีแล้วไม่มีคนเดินจูงมือเขาไปเขาเดินสบายอย่างเงี้ย อันนั้นคือเขารักคุณหรือเขารักตัวเขาเองให้คิดดีๆนะคะพิจารณาดีๆ เพราะไพ่ The Star มันบอกแล้วมันเป็นการที่แบบให้จนไม่รู้จะให้ยังไงอะใจดีค่ะจิตใจดี แต่อย่างว่าแหละถ้า judgment ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราเคยกระทำกับเขาสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะชาวธาตุลมถ้าคุณรู้สึกว่าฉันอะ เสียเปรียบกับความรักหรือเหมือนต้องชดใช้เวรกรรมหรือวิบากกรรมให้คิดว่ากรรมคือการกระทำเราเคยทำไว้อันนี้เรา เราจ่ายกรรมไปให้หมดแล้วถือว่าเราได้ทำหมดแล้วถ้าเราหลุดจากสถานการณ์คนไม่ดีหรือไม่ต้องไปแบกรับภาระชีวิตของเขาหรือชีวิตของใครก็แล้วแต่แปลว่าคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่อไปนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงและคุณจะเริ่มต้นใหม่คุณต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ Ace of Wands ขึ้น Temperance แล้วก็ Empress เนี่ยที่เป็นไพ่คำแนะนำแปลว่า ถ้าคุณหลุดพ้นจากบ่วงวิบากกรรมบางคนนะคะ รักยังไม่รักตัวเองนะคะไม่เยียวยาตัวเองไม่เยียวยาจิตใจตัวเองตัวเองก็เป็นม่ายแล้วคนนั้นก็เป็นม่ายแต่เราอะนะคะไปเยียวยาจิตใจเขาไปดูแลไปโอบอุ้มเขาทั้งๆที่เราอะก็บาดเจ็บ ตอนนี้เราควรจะกลับมารักตัวเองและดูแลตัวเองก่อนค่ะนะคะไพ่บอกแบบนั้นโอกาสหรือความสำเร็จนะคะ ให้รักตัวเองเยอะๆเนี่ยนะโอกาสครั้งใหม่มานะเราต้องรักษาตัวเองให้เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งก่อนถ้าเราไปช่วยเขาแล้วเขาอะเป็นคนที่ให้เราแบกรับภาระเหมือนว่าดูเป็นหน้าที่ของเราถ้าเราไม่ทำแปลว่าเราเป็นคนผิดอีกนะคะ นะคะอย่าได้อย่าได้สนใจนะพลังงานที่แบบว่าทำไมเขาถึงทักมาทำไมเขาอย่างงู้นอย่างนี้ให้คิดดีๆนะคะว่าไม่มีเราอ่ะเขาไม่ดีแต่ถ้าเราไม่มีเขาเราสบายใจหรือเปล่านะหรือเขาดูแลอะไรเราบ้างอะไรคือข้อดี พูดด้วยหลักเหตุและผลหนึ่ง สองอ่ะฝั่งหนึ่งเขาทำอะไรให้เราบ้างฝั่งสองเราทำอะไรให้เขาบ้างเนี่ยพูดด้วยหลักเหตุและผลในการคิดหรือตัดสินใจนะคะหนึ่งดาบอันใหญ่นะคะเห็นไหมคะ ถ้าคุณเคยทำแบบนั้นแล้วไม่ทำเขาเกี้ยวกราดใส่คุณด้วยนะคะเพราะมันมีขึ้นเด็กดาบแล้วก็ Knight of Wands ใต้สำรับยังเป็น Knight of Swords อีก เขาเอาแต่ใจตัวเองสิ่งที่คุณเคยทำและคุณไม่ทำแปลว่าคุณไม่ดีคุณยังเป็นคนผิดอีก นะคะ อืมเหมือนป้าหนึ่งว่าเกิดมาเพื่อเป็นทาสฉันนะเธออะใช่ไหมนะคะเขาก็คิดว่า ไม่ได้คิดว่าคุณอะมีบุญคุณหรือดีกับเขาแล้วเขาจะดีหรือซื่อสัตย์หรือรักคุณมากกว่าเดิมนะคะคิดว่าเขาอะมีบุญบารมีมากพอแล้วคุณอะมาเป็นทาสเขาเพื่อจะมาเนี่ยมาทำอะไรให้เขาแบบเนี้ยเพราะเขาทำมาเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นนะคะเขาไม่ได้คิดว่าคุณทำดีแล้วเขาจะรักคุณตอบแทนหรืออะไรกลับมา อันนั้นไม่ใช่วิถีทางในการที่ชดใช้วิบากนะคะอันนี้หมอจะบอกให้ฟัง เวลาที่เราเป็นคนดีทุ่มเทกับใครเนี่ยเราไม่ได้รับความรักกลับมานะคะเขาก็แค่เห็นว่า สิ่งที่ฉันทำมาเนี่ยเธอควรจะทำให้ฉันเขาคิดว่าเขาเป็นคนโชคดีแต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคนดีนะมุมมองนะกับ มนุษย์เราทุกวันนี้นะคะจะบอกให้ฟัง บางทีเราดีทำดีแทบตายเราไม่ได้ความรักนะคะให้เรารักตัวเองเนี่ยแหละค่ะเราถึงจะได้ความรักที่แท้จริงไม่ต้องวิ่งหานะคะความรักถ้าเราอยู่เฉยๆอะถ้าเราดีพอเรารักตัวเองมากพอเราเป็น Empress อะเราจะเจอเนื้อคู่เอง หมอบอกเลย อยากทำอะไรในสิ่งที่ดีรักตัวเองแล้วก็ไม่ทำสิ่งที่ผิด ออกเดินทางนะคะท่องเที่ยวหรือออกเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองนะคะดีกว่าจะต้องไปโฟกัสรับผิดชอบภาระของคนอื่นผู้อื่นที่แบกไว้บนหลังนะคะหรือจะต้องไปคอยห่วงใยคนอื่นเอาความรักความรู้สึกที่ห่วงใยเนี่ยมาดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองและคนดีๆที่คู่ควรอาจจะเข้ามาหาเราค่ะอันนี้หมอบอกฝากไว้นะ ประมาณนี้นะโอเคนะชาวธาตุลมนะคะตุลกุมมิถุนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดทั้งมวลเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงมันก็ถูกแล้วล่ะค่ะเพราะเราดูแบบภาพรวมนะคะอยากได้คำตอบที่แท้จริงต้องดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู แอดไลน์ ไอ ดี ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนคลิปวิดีโอสมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วมันจะมีคลิกลิงก์ทำตามขั้นตอนใน YouTube บอกไม่ต้องแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะคลิปวิดีโอสิบคลิปวิดีโอคุณสามารถฟังเรียนรู้ได้เลยนะคะ เดือนละเก้าร้อยบาทนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ